สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยค่ะ วันนี้พามาเก็บลูกนี่เลยนะคะ ใครรู้จักบ้างคะ หรือว่าพี่ๆเคยเห็นกันหรือเปล่า น้องฝนก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ อันนี้จะเป็นลูกชาน้ำมันนะคะ ที่เขาเอาไปทำเป็นน้ำมันพืช น้ำมันชาน้ำมันอะไรอย่างนี้นะคะ นี่เลย ต้นมันก็จะสูงแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเคยเห็นต้นของเขาหรือเปล่านะ ดอกก็สวยค่ะ ดอกเนี่ยจะเป็นเหมือนดอกชาเลยนะคะ สวยๆ เนี่ยช่วงนี้ต้องเก็บแล้วนะคะ เก็บ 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 แล้วก็เอาไปขาย นี่มีหลายขั้นตอนนะกว่ามันจะได้อะ มันไม่ใช่แบบขั้นตอนเดียวนะคะ หลายขั้นตอนเลย อันนี้เราเก็บไปอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ต้องไปตากแดด เราจะเอาแค่ข้างในมัน มันจะเป็นแบบเม็ดสีดำๆอย่างนั้นนะคะ มันเหมือนเมล็ดชาที่น้องฝนเอาไปเพาะปลูกแบบนั้นนะคะ เนี่ย ถ้าเราโดนให้มันโดนแดดอะ มันก็จะอ้าออกมาอย่างนี้ มันก็จะแกะง่าย เราต้องเอาแค่เมล็ดของมันนี่ ก็คือเอาไปขาย อย่างเงี้ย เนี่ย น้ำหนักเบามาก จริง เบามาก กิโลนี้น่าจะได้แบบนี่เลย น้ำหนักเบาๆ อันนี้ขอพี่สาวนะคะ มาช่วยพี่สาวค่ะ วันนี้มารับจ้างนะคะ อยู่บ้านไม่ได้ค่ะ ช่วงนี้ โอ้โห ต้องมารับจ้างนะคะ
ร้อนเลย
ใช่ ช่วงนี้ร้อน มารับจ้างค่ะ เดี๋ยวจะต้องเก็บไปฝั่งนี้ทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้ก็มากันหลายๆคนเลยค่ะ มาช่วยๆกันนะคะ มารับจ้างจะมาได้เลยนะคะ ช่วงนี้งานบนดอยนี่งานเยอะนะคะ ใครอยากจะมาก็มาได้ รับจ้างวันละ 200 นะคะ ข้างบนเนี่ย 200 ข้างล่างเนี่ย 300 ค่าแรงก็จะต่างกันนะ
เพราะว่าข้างบนที่นี่มันมีอันนี้ไง ที่ทำงานเยอะไง
ใช่ ข้างล่างมันไม่ค่อยมีคนงานอ่ะ มันก็เลย ค่าแรงมันก็เลยจะแพงหน่อยนะคะ ต้นสูงๆแบบนี้นี่เก็บยากมากเลย นู่นอะ สูงมากเลย ให้พี่สาวทำไม้ให้ เมื่อกี้ยังไม่ได้เอามาให้เลย เนี่ย โอ้ย ไม่ไหว มันอยู่สูง ไปพี่สะใภ้เขาจัดการเลย นี่น้องฝนเอาไม่ได้ ตัวเนี้ย มันต้องตัดทิ้งนะ ถ้ามันจะมาแตกจาก ต่างจากคนอื่นอย่างนี้นะคะ ต้นเดียวเนี่ยต้นเดียวกัน แต่ว่ามันจะต่างจากคนเขาแบบเนี้ยออกมา อันนี้เอาไม่ได้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าปีหน้าเนี่ย มันจะไม่สวยแล้วมันจะแบบพูขึ้นมาอย่างเนี้ย ลูกมันจะไม่ดกอย่างนี้ค่ะ เนี่ย ต้องเก็บให้หมดเลยนะคะ ปีละหนึ่งครั้งค่ะ บางต้นมันก็ลูกเยอะ บางต้นมันก็ไม่ค่อยมีลูกเท่าไหร่ อันนี้เกะกะแล้วค่ะ ก็เลยมาเก็บนะคะ มารับจ้างทำงานจ้า ทำทุกอย่างเลยนะคะ จะเป็นทุกอย่างเลย เนี่ย มีบ้านไม่มีบ้านลูกอะ ต้องดูดีๆนะเนี่ย เก็บนี่ก็ยากอยู่นะเนี่ย กลับบ้านอย่างนี้ก็คือต้องไปแกะอีกนะคะ เปลือกหนามากเลยเนี่ย น้ำหนักเบามาก ขนาดเป็นสีดำอ่ะ เนี่ย ก็ไปแกะอีก เดี๋ยวจะเก็บไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ดูกันว่าวันนี้พวกเราจะได้กี่กระสอบกันนะคะทุกคน อันนี้ก็คือจะเป็นมื้อกลางวันในวันนี้ของพวกเรานะคะทุกคน ก็จะมีนี่เลยนะคะ ยาผักกาด แล้วก็มีแตนนะคะ วันนี้ก็มากันสามสี่คนค่ะ พักเที่ยงกินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปทำงานต่อนะคะ วันนี้ทั้งวันดูแล้วน่าจะยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวพวกเรากินข้าวแล้วไปทำงานกันต่อนะคะ ต้นมันก็จะแบบสูงมาก กินข้าวในข้างๆต้นเลยนะคะ แดดร้อนมากวันนี้